ครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ100บริษัทอยากเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับผ่าน 50 เหลือ IPO แค่ 25 นะครับเป็นสถิตินะครับที่ เขาทำกันมานะครับน่าจะยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ครับคลิปนี้นะครับผมสรุปมานะครับช่วงที่ทำงานนะครับ ก็จะมีนะครับแบ่งเป็น3ช่วงนะครับคือช่วงของ ก็เรียกว่า PFA นะครับแล้วก็ช่วงจ้าง FA FA คือFinance นะครับ Financial Advisor นะครับคือ FA นะครับเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ช่วงที่แปรสภาพนะครับยื่น filing ให้กับกลต.เพื่อพิจารณาประเมินบริษัทเพื่อจะ เข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์นะครับ นั้นมาดูช่วงแรกก่อนนะครับว่า กิจการทุกกิจการนะครับควรจะมีการประเมินนะครับประมาณ5เรื่องใหญ่ๆนะครับว่าเราพร้อมไหมนะครับ บางธุรกิจเนี่ยนะครับคือ เข้ามานะครับแล้วก็เขาเห็นช่องว่างในการตลาดหรือส่วนแบ่งการตลาดนะครับที่พอไปได้นะครับประมาณ3ปี5ปีเนี่ยแสดงว่ากิจการนะครับมีความพร้อมนะครับในการธุรกิจของเขาในอนาคตนะครับ ก็มาพิจารณาว่าถ้าเราพร้อมแล้วมีการดูแล้วนะครับมีโอกาสที่กำไรนะครับต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทุนของเขานะครับ อยู่ในเกณฑ์นะครับคือถ้าเกิดทุนน้อยๆก็50ล้านคือในตลาดใหม่นะครับแล้วก็ทุนเยอะๆหน่อยก็300ล้านขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นทุนนะฮะ ก็จะเข้าเกณฑ์ตรงนี้นะครับแล้วก็มองช่องทางที่เข้าไปว่าจะตลาดใหม่หรือตลาดหลักนะครับ นั่นคืออ่านธุรกิจของตัวเองออกแล้วนะครับแล้วก็อันที่สองมาดูตัวเองกันว่ามีทีมงานบัญชีนะครับบางบริษัทเนี่ยข้อหนึ่งเขาชัดเจนนะครับมีโอกาสมีความกำไรได้แต่ ปัจจุบันยังจ้างนะครับจ้างสำนักงานบัญชีทำบัญชีอยู่เลยนะครับแสดงว่าตรงข้อ2เนี่ยไม่มีความพร้อมแล้วนะครับในการ จะเอาบริษัทเข้าตลาดทรัพย์เพราะฉะนั้นคือการเอาบริษัทเข้าตลาดทรัพย์เนี่ยจะต้องมีทีมบัญชีเป็นของตัวเองนะครับ เราต้องสามารถปิดบัญชีนะครับละ45วันให้ได้แล้วก็60วันให้ได้บางบริษัทเนี่ยปีปิดบัญชีนะครับปีละครั้งนะครับคือจ้างสำนักงานบัญชีทำอยู่ครับซึ่งตรงนี้จะต้องหาที่ปรึกษามานะครับแล้วก็มาช่วย set up ทีมบัญชีขึ้นมานะครับให้สามารถทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับอาจจะต้อง เขาเรียกว่า recruit นะครับจัดหาผู้จัดการบัญชีมาผู้ช่วยผู้จัดการบัญชีมานะครับจริงๆตำแหน่งตำแหน่งนึงอาจจะเข้ามาที่หลังก็ได้เรียก CFO นะครับ เป็นตำแหน่งที่ สูงสุดของฝ่ายบัญชีการเงินนะครับในการดูแลทั้งบัญชีการเงินและระบบการควบคุมภายในทั้งหมดนะครับของบริษัทอาจจะมาที่หลังนะครับเอาผู้จัดการมาก่อนนะครับแล้วก็ลูกทีมมาก่อนให้สามารถปิดบัญชีได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะมีหาที่ปรึกษามานะครับเอามาช่วยนะครับช่วยทำบัญชีนะครับตั้งไข่ให้ก่อนนะครับและที่3นะครับคือการลงระบบ IT นะครับลงระบบ IT เนี่ยเพื่อรองรับนะครับโปรแกรมบัญชีนะครับโปรแกรมบัญชีก็เรียกใหม่ก็เรียก ERP นะครับ ERP คือโปรแกรมบัญชีที่เชื่อมโยงกันทั้งบริษัทนะครับทุกๆหน่วยงานต่างๆจะเชื่อมโยงกันที่ใช้ระบบบัญชีเดียวนะครับเรียกว่า ERP นะครับบางบริษัทอาจจะมี2ก็เรียกว่า2ระบบระบบหน้าก็เรียก operation นะครับ ในการบันทึกข้อมูลไม่ว่าจะเป็นซื้อขายนะครับแล้วก็ระบบ ลูกค้านะครับหรือระบบเขาเรียกว่ารับเงินจ่ายเงินผ่านนะครับผ่านช่องทางเขาเรียก IoT นะครับอาจจะมีระบบหนึ่งแล้วก็ระบบหลังบ้านนะครับเป็นเราก็เรียก support function คือระบบบันทึกบัญชีเชื่อมโยงกันก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็เป็นระบบเดียวกันเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ ที่3เนี่ยถ้าเรามีทีมบัญชีเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกซอฟต์แวร์นะครับในข้อที่3นะครับในการหาซอฟต์แวร์เพื่อให้รองรับการบันทึกบัญชีต่างๆแล้วมีการรบกวนไปที่ดีนะครบถ้วนถูกต้องนะครับถ้าเกิดซอฟต์แวร์ตัวนั้นธุรกิจคล้ายๆกับเรานะครับแล้วก็เคยมีซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันนะครับเข้าตลาดทรัพย์ไปแล้วอีกบริษัทหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการใช้ซอฟต์แวร์ตัวนั้นก็คือง่ายนะครับคือมีการพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้ เหมาะสมนะครับสำหรับธุรกิจคล้ายๆกับเรานะครับสี่นะครับ ก็วางระบบการควบคุมภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นการอนุมัติการจ่ายเงินเขาเรียกว่า Authorize Matrix นะครับจัดทำเขาเรียกว่าแผนผังนะครับคือ flow chart นะครับหรือกระบวนการทำงานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทับหน้าหรือ operation หรือว่า support function อันนี้ครับต้องมีการวางระบบนะครับกระบวนการทางธุรกิจทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องวางระบบการควบคุมภายในทุกจุดที่เป็นจุดที่มีสาระสำคัญนะครับในกระบวนการธุรกิจทั้งหมดมีระบบการอนุมัตินะครับรายงานนะครับมีการรายงานนะครับรายงานเชิงบริหารรายงานประจำวันประจำอะไรต่างๆให้สามารถปลอดการทุจริตได้นะครับทุกกระบวนการที่มีสาระสำคัญนะครับข้อ4แล้วนะครับก็มาดูเรื่องของการจัดทำแผนธุรกิจแล้วครับ business model นะครับหรือการทำงบประมาณนะครับ budgeting นะครับแล้วก็ระบบการทำงานนะครับที่มีการสอดคล้องกับข้อ4นะครับตรงนี้นะครับบางบริษัทอาจจะใช้ ลงระบบ ISO ไปเลยนะครับการลงระบบ ISO คือการทำงานที่มีความชัดเจนนะครับเป็นกระบวนการที่ทำงานที่ ค่อนข้างจะเป็นสากลนะครับ แล้วก็มี document support มี document control room มีกระบวนการทำงานเชื่อมโยงกันครับก็อาจจะใช้ ISO มาก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดกิจการเราไม่จำเป็นต้องใช้ ISO นะครับก็หานะครับคนมาวางระบบการควบคุมภายในนะครับหรือจัดทำ workflow นะครับคล้ายๆกับ ISO ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้เพราะว่าการทำ ISO เนี่ยมันเหมาะสำหรับบางธุรกิจเพราะว่าเขาต้องมีการประเมินนะครับ ระบบของ ISO เนี่ยทุกๆปีนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับนั่นคือกิจการเนี่ยถ้าบางกิจการที่พร้อมแล้วนะครับก็ตัด2ปีนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับก็จ้าง FA เข้ามานะครับ FA ก็จะมาดำเนินการประมาณ 2-3 ปีนะครับในการเอาบริษัทเข้าตลาดทรัพย์คือตรงนี้ฮะโดยเฉลี่ยแล้ว FA เนี่ยคือ2ปี นะครับคือ24 เดือนนะครับในการมาให้คำแนะนำปรึกษาคือเขามาหน้าที่คือให้คำแนะนำปรึกษานะครับว่า ทั้งหมดทั้งปวงนะครับตั้งแต่ข้อ 2 3 4เนี่ยนะครับข้อ 2 3 4 5เนี่ยคุณมีพร้อมยังถ้าไม่พร้อมคุณก็เข้าตลาดทรัพย์ไม่ได้นะครับถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับก็เขาจะมาดำเนินการก็จะปรับโครงสร้างธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบริษัทต่างๆนะครับก็มาปรับโครงสร้างนะครับแล้วก็มาควบคุมนะครับหรือว่ามาติดตามการจัดทำบัญชีเนี่ยนะครับให้เป็นมาตรฐาน มหาชนนะครับมาตรฐานบัญชีมหาชน สามารถปิดงบการเงินได้ 45 วันไหมนะครับหรือ 60 วันไหมก็คืองบปีนะฮะนี่คืองบปีประจำปีคือ 60 ถ้าประจำไตรมาสคือ 45 วันจำลองว่าเราสามารถจัดทำได้ไหมนะครับไตรมาสกับ 40 ไตรมาส1แต่ละไตรมาสเนี่ยปิดบัญชีได้ภายใน 45 วัน รวมที่ผู้สอบบัญชีมาตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วก็ 60 วัน นะครับ ก็มีการประเมินนะครับ ระบบการควบคุมภายในคือตรงนี้เขาต้องจ้างนะครับคือ internal audit มานะครับ เป็น outsource มา internal auditor นะครับถ้าเรามี หน่วยงาน internal audit เองหรือหน่วยงานตรวจสอบภายในเองนะครับ ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องจ้าง แต่ต้องการทำงานของหน่วยงานตรวจสอบภายในเนี่ยต้องเป็นสอดคล้องกับตามหลักของ COSO นะครับ ซึ่งก็จะเป็นหลักการทำงานของตรวจสอบภายในนะครับ คือตรงเนี้ยนะครับต้องมีเขาจะต้องมาที่ประเมินนะครับ ประเมินการควบคุมภายในไม่ว่าเป็นการรับการจ่ายเงินการรายการต่างๆ มีโอกาสทุจริตไหมระบบ IT ที่ลงมาเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีการถูกแฮ็กไหมนะครับ รวมทั้งถ้าระบบล่มหรือเกิดแผ่นดินไหวไฟไหม้น้ำท่วมต่างๆนะครับ ตรงบริเวณที่เก็บ ในห้องเขาเรียกห้อง control room หรือ server room นะครับ เราจะสามารถ ดำเนินการต่อเนื่องไหมแผนการบันทึกบัญชีนะครับบันทึกรายการทั้งหมดของธุรกิจเนี่ยจะหยุดชะงักไหมนี่คือระบบของ ERP ที่เขามาประเมินนะครับ ตรงนี้นะฮะนั่นคือตรวจสอบ ภายในนะครับหรือ outsource เนี่ยก็จะมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่บริษัทที่ปรึกษากฎหมายนะครับ ก็เข้ามานะครับหลังจากที่ บริษัทเนี่ยมีแผนที่ชัดเจนอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาดำเนินการเรียกประเมินนะครับ ประเมินภาระหนี้สินต่างๆ ประเมินทรัพย์สินต่างๆนะครับ ประเมินสัญญาทั้งหมดที่ทำกับลูกค้านะครับ กับลูกค้ามีหน้าที่คือมาดำเนินการเรียกว่า ดู รายงานต่างๆ เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องไหมนะครับ สุดท้ายนะครับมีคณะกรรมการนะครับ อิสระเป็นทีมสุดท้ายที่เข้ามานะครับ หลังจากข้อมูลทั้งหมดใน 1-4 เนี่ย ดำเนินการเรียบร้อยนะครับ ก็มาตั้งกรรมการอิสระก็เรียกว่า Audit Committee ขึ้นมานะครับ นี่เป็นแผนงาน หลังจากนั้นคือตรงนี้จะใช้เวลาประมาณขลุกขลิกอยู่ประมาณสัก2ปีนะครับ2 ถึง 3 ปี บางที่เนี่ยตรงนี้มีปัญหาคือตรงนี้ปรับโครงสร้างครับมีการทุจริตหรือว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือว่าไม่ถูกต้องตามหลักการบัญชีนะครับจากหรือมีโครงสร้างของบริษัทค่อนข้างจะซับซ้อนมากเกินไปนะครับทำให้การจัดทำงบการเงินรวมค่อนข้างยากนะครับ แล้วบางที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องปิดงบการเงินนะครับ ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เรื่องของระบบ IT ที่ลงเอาไว้นะครับ ไม่ดีนะครับ หรือว่าลงระบบไว้แล้วเนี่ยไม่สามารถ ดำเนินธุรกิจได้ต่อเนื่องระยะเวลา 3-5 ปีได้ หรือระบบมันล้าสมัยนะครับ ตรงนี้ก็มีปัญหานะครับทำให้การเข้าตลาดทรัพย์ไม่ได้ภายใน 2 ปีที่ FA เขาเข้ามาดูแลนะครับ ก็ต้องยืดออกไปนะครับ คือถ้าเกิดเป็นไปตามแผนใน FA เขามาดู 2-3 ปีเนี่ยนะครับ ก็มายื่น filing ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ 6 เดือนถึง 9 เดือนแล้วแต่นะครับจะมี 120 วันทำอะไร 45 วันทำอะไรนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ทำอะไรนะครับก็ต้องมีกระบวนการทำงานตรงนี้นะครับ เป็นแผนภาพรวมทั้งหมดนะครับใน 3 บล็อกนะครับที่ผมสรุปมาครับจากการทำงานนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับประมาณ 2-3 ปี ตรงนี้อยู่ที่ตรงนี้ต่างหาก ถ้าสมมติว่าทางกิจการหรือเจ้าของธุรกิจนะครับ ประเมินแล้วนะครับ ช่วง PFA ตัวเองแล้วก็รู้แล้ว ถ้าเกิดทำ5ข้อนี้ครับ ก็จะรู้แล้วเราคือเราไม่พร้อมพอไม่พร้อมปุ๊บเนี่ยไปติดตรงงบประมาณตรงนี้งบประมาณทำไอ้ตรง IT นะครับ งบประมาณแต่การวางระบบควบคุมภายในทีมบัญชีก็ไม่สามารถหาได้นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องจ้าง FA ให้เสียเงินนะครับ เพราะว่าทีมเขาเข้ามาเนี่ยเขาต้องมีขั้นต่ำนะครับ 5 ล้านขึ้นอยู่กับขนาดและความซับซ้อนของธุรกิจของเรานะครับ คือตรงนี้เขาจะเดินค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นรายเดือนทันทีนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เราจ้างที่ปรึกษามาทำนะครับทำก่อนนะครับคือค่าใช้จ่ายตรงนี้มันจะถูกกว่าตรงนี้เยอะนะครับ เราเข้ามาประเมินดูใน 5 ข้อเนี่ยดูแล้วไม่ไหวนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปต่อตรง FA นะครับ คือ100บริษัทนะครับ คืออยากเข้าแต่มันก็ไปต่อไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องจ้าง FA ให้เสียเงินอีกก๊อกหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราจ้างที่ปรึกษาเข้ามาทำช่วงนี้นะครับ ก็จะได้ข้อมูลนะครับ ได้ทีมบัญชีของเราได้ตรงระบบตรงนี้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ว่ามีการควบคุมภายในที่ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ตัวกิจการเนี่ยแผนธุรกิจทำแล้วเนี่ยเดิมออกมาแล้วค่อนข้างสวยหรูนะครับ แต่เอาจริงๆเป็นไปต่อไม่ได้หรือว่าไม่สามารถสอดคล้องกับตัวกำไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวกำไร 30 ล้านกับ 10 ล้านได้ ก็พับแผนตรงนี้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องจ้าง FA นะครับ ก็นี่เป็นงานทั้งหมดก็จะมีส่วนงานใหญ่ ๆ ที่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วคือมี business model นะครับ business plan เข้ามาคือ business model คืออะไรวิธีทำมาหากิน ส่วนวิธีแผน business plan นั่นคือรายละเอียดของวิธีทำมาหากินของเรานะครับ ก็ business model ก็จะมี BMC 9 ตาราง 9 ช่องนะครับให้ลองไปทำดู จะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับ คือ business model คือทำออกมาให้เป็นแผนธุรกิจของเรา 3-5 ปีให้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะทำช่วง FA เข้ามานะครับ ปรับโครงสร้างธุรกิจนะครับ ถ้าเกิดเราปรับก่อนนะครับ อาจจะไม่สอดคล้องกับ FA ต้องการนะครับ ก็ไม่ควรทำนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นการควบคุมกิจการนะครับ การทำโอนหุ้นแลกหุ้นนะครับโอนหุ้นแลกหุ้นแบบ EVT นะครับ คือโอนบางส่วนนี่คือโอนขายกิจการทั้งหมดนะครับ ขายกิจการบางส่วนหรือควบรวมกิจการนะที่เรียกว่า M&A ตัวนี้ครับคือการควบรวมกิจการ เหมาะสำหรับเป็นกลุ่มบริษัทนะครับ ที่มีโครงสร้างธุรกิจค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ก็จะทำตรงเนี้ยทำเรื่องตรงนี้คุกคิกตรงเนี้ยก็มีกระบวนการใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ประมาณเป็น1ปี นะครับ ถ้าทำจริงเป็น1ปีแล้วรวมถึงต้องมาปรับโครงสร้างของระบบ ERP ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้บริษัทบางบริษัทต้องหยุดชะงักหรือล้มหายตายจากไป ตัวนี้ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แต่เกิดบริษัทเดียวๆมี1หรือ2บริษัทนี่ง่ายนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยจะทำให้การเข้าตลาดทรัพย์ที่ยืดออกไปในช่วงที่ FA เขาเข้ามา และตรงนี้มันมีใช้เวลานะครับ ปรับระบบการควบคุมภายในก็ใช้เวลาพอสมควรครับ1-2 ปีนะครับ อย่างน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของธุรกิจนะครับ แล้วก็ความซับซ้อนของระบบ ERP นะครับ ที่จะต้องเข้ามา เพราะการวางระบบการควบคุมภายในเนี่ยมันต้อง ลงระบบ ERP ให้มันควบคุมภายในด้วยนะครับ สุดท้ายตรงนี้นะครับ สุดท้ายคือทีมบัญชีนะครับ ทีมบัญชีทั้งหมดเนี่ยจะต้อง เข้าใจมาตรฐานบัญชีนะครับ ตามหลักกฎหมายมหาชนนะครับ ว่าเป็นเรียกว่า PAE นะครับ ตัวย่อของ ศัพท์บัญชีเขานะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นั้นทีมบัญชีเนี่ยก็ต้องมีการจ้างนะครับ นั้นค่าตัวของทีมบัญชีก็จะต้องสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ คือไม่ใช่ระบบมาตรฐานบัญชีทั่วไปละ เป็นระบบมาตรฐานบัญชีมหาชน ต้องมี CFO นะครับตำแหน่งสูงสุดของฝ่ายบัญชีและการเงินเข้ามาดูภาพรวมของบริษัททั้งหมดนะครับถ้าไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานบัญชีนะครับ การบริหารการเงินนะครับ แล้วการควบคุมภายในนะครับ แล้วก็แผนธุรกิจต่างๆ การจัดทำงบประมาณต่างๆ นี่คือ CFO เข้ามาดูภาพรวมอีกทีนะครับ อันนี้คืองานทั้งหมดที่ต้องทำก็จบคลิปนะครับของ กิจการที่อยากจะเอาบริษัทเข้าตลาดทรัพย์นะครับ